สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็มี อี คิว ของ ดี บี เอ็กซ์ นะฮะที่ท่านหาอยู่ หลายๆท่านหาอยู่นะครับไม่รู้ใครสั่งไว้ก็เดี๋ยวใคร สนใจนะครับทักแชทมาแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแท้ Made in ยู เอส เอ นะครับผม ตอนนี้นะครับโดยรวมนะอ่ามุมนี้โดนโดนอยู่นิดนึงฮะเนี่ยกระแทกนิดนึงฮะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยนะครับ อ่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ จัดโปรนะเนี่ยสวยๆ ปกติจะขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะ อันนี้เอาใจลูกค้าที่ชอบนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่านะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ จะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะนี่เห็นไหมบุบนิดนิดนึงนะ อ่าเดิมๆสวยๆนะครับผม ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ ยู เอส เอ อ่าผมให้ท่านดูนะครับ บางคนบอกปริ้น ดี บี เอ็กซ์ มีไหมนะครับ หลายท่านถามผมนะครับก็ คำว่า print ดี บี เอ็กซ์ ตรงเนี้ยมันจะไม่ติดเหมือนมันจะไม่สกรีนติดใหญ่เหมือนคอร์สคอร์สมันจะสกรีนติดเอ่อตรงนี้ ดี บี เอ็กซ์ อันนี้มันก็สกรีนอ่าเนี่ยนะสกรีนนี้นะ ดี บี เอ็กซ์ เห็นไหม อ่า ดี บี เอ็กซ์ นะ นะครับมี บี เอ็กซ์ บอร์ด อะไรบ้าง พี ซี บี นะจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ นะของแท้นะครับท่านดูนะมันจะมี เห็นไหม มันจะมีบอกหมดเลย ยู เอส เอ นะครับอะไรตรง C ตรงนี้จะสีฟ้าท่านสังเกตดูได้นะครับผมอะไรจะเต็มประมาณนี้ แล้วก็มาดู Made in ยู เอส เอ นะข้างหลังสภาพสวยนะฮะสวยมากนะครับผม นะครับ Made in ยู เอส เอ กลัวตกมากเลยนะ อ่าจะมีปะตรงนี้ ถ้าดึงตรงนี้ออกจะเป็นร้อยสิบ นะฮะทุกตัวถ้าที่ใจของแท้จะรู้เนาะ อ่าตัวสกรีน ยู เอส เอ จะสวยงามนะครับตัวนี้ Made in ยู เอส เอ คมชัดนะครับไม่มีเบอร์นะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะสวยเป็นพิเศษนะครับ นะท่านไหนเร็วอยากได้นะศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับท่านสังเกตดู นะครับแปะหมดทุกอย่างนะครับแปะหมดนะฮะนี่ อยู่นี่อยู่เลยอยู่นี่อยู่นี่นะครับสภาพสวยนะอยู่นี่นะเดิมเดิม เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับผม ของแท้นะครับดูนะฮะ อะไรจะป้องกันอย่างดีแข็งป๊อกเลยตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นของทั่วไปก็ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า คอมเพรสเซอร์ยังอยู่นะครับ คอมเพรสเซอร์ยังอยู่ โอเคเนาะ ท่านไหนสนใจติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ โอเคนะครับผม วันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับอำลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม มีข่าวดีนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอีกหนึ่งตัวมาลุ้นนะครับ เป็น ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ปริ้นแบบนี้แหละนะครับ มันเหมือนของแท้นะครับ ไม่พ่นสี เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวจะมาแกะให้กันดูนะครับ มันจะเป็นเกรด เอ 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 รุ่นแรกๆ หรือจะเป็นแท้รุ่นแรกๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขายไม่แพงนะครับ ไม่ถึง สี่พัน อาจจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม โอเคเนาะ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะฮะ สภาพสวยนะฮะ ดูเลย สีเดิมๆนะครับ เดิมๆนะ นี่ครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ